คัมแบ็คแล้วจ้ากลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้วนะคะขึ้นเวทีรำอ่อนช้อยเลยสำหรับนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่น
ค่ะ
ดำดงนั่นเองเมื่อคืนนี้แต่งองค์ทรงเครื่องชุดลิเกคุณผู้ชมเอ้ยมาดูกันหน่อยจ้ามามุงกันหน่อย
อืม ค่ะ
โอ้โฮ
สวยมาก
สะพรึงเลยนะ
นี่เลยค่ะขึ้นแสดงรับเชิญกับคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่จังหวัดนครปฐม
อืม
ค่ะ
ซึ่งเป็นคณะที่สาวนุ่นเนี่ยเขามารับเชิญเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพื่อนกับรุ่งฟ้าด้วยคุณผู้ชมซึ่งพอเปิดม่านการแสดงเปิดตัวสาวนุ่นบอกเลยว่าเสียงตบมือกันอุ้ยเกลียวกราวเสียงกรี๊ดจากเหล่าแม่ยกสนั่นหวั่นไหวเลยจ้ะซึ่งการเปิดตัวของเธอเมื่อคืนนี้เจ้าตัวก็ได้ร้องขอบคุณแฟนๆลิเกทุกคนที่รอคอยดูเธอและเป็นกำลังใจให้เธอนะคะซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าหนูเนี่ยไม่มีวันที่จะหนีหายไปจากไหนเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยคนเยอะเกินไป <laughs> ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ที่คอยยน จนมาถึง วันนี้ เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน หัวใจไม่เคยหลีกหนี ยังยืนอยู่เหนือเวที ยัง มีคนสา พอใจ
อื้อฮือ
ยังมีคนซั
โอ
บพอใ
๊
ให้น้องนุ่นเขาร้องเถอะค่ะ
จ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคขออภัยคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
ฟังคุณแล้วปวดหูเหลือเกิน
เออ
ขออภัยร้องเพราะมากเลยเนาะ
เพราะมาก
ซึ่งระหว่างการแสดงเหล่าแฟนลิเกแม่ยกนะที่รับชมผ่านการไลฟ์สดของคณะต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวนุ่นแล้วก็ชื่นชมในการแสดงของสาวนุ่นเป็นจำนวนมากจ้ะพร้อมกับบอกว่ารอดูการแสดงในครั้งต่อๆไปของสาวนุ่นด้วย
อืม ค่ะ
จ้ะ
ซึ่งเรา3คนก็รอชมการแสดงในครั้งต่อไปของสาวนุ่นเช่นกันค่ะว่าจะไปรับเชิญหรือว่าเป็นนักแสดงประจำคณะไหนหรือเปล่าก็ขอส่งกำลังใจให้สาวนุ่นด้วยนะนิดหนึ่งมีข่าวเมาส์งานในวันนั้นชุดสีแดงที่นุ่นแสดงเนี่ยนะเจ้าภาพถูกใจมากวันเดียวกันแต่ขอจองล่วงหน้าข้ามปีเลยนะ
อืม ค่ะ อืม นี่ถึงว่าใส่สีแดงมาเชียววันเนี้ย
โอ้โฮ เอ
เอ้ย
อมัน
เออ
ขอบคุณ
มงคล
<laughs> เอาอีกแล้ว
อะ
แฟนๆ